พอเฮงสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามแนวทางของ อ่าแม่ท้องนะครับหรือว่าเจ๊ท้องนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็โชคดีงวดนี้แอดมินสิมาตามให้พี่น้องนะครับ แต่ว่าฝนก็ตกตก นะครับฝนตกก็ต้องฟ้าวฟ้าวจากหน้อยเด้อครับเด้อ อ่ะ สวัสดีครับ
มีการผู้ประสาทในคนทางแม่ล่ะ
วันที่ผ่านมานี่ แม่ท้องกับถือคลิปนึงเนาะคลิปที่ว่าคลิปแรกอะเลขมีที่มาบ่เข้าเข้าคลิปสองที่ว่าแม่ท้องซื้อเลขไว้ลอตเตอรี่สองใบฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม อ่า อ่า
หนึ่งในนั้นกับใบหนึ่งก็เป็นเลขหาหนึ่งใบหนึ่งก็เป็นเลขเจ็ดหกแม่ท้องโชคดีบ่ค่ะ
อ่า ฮะ
โชคดีเป็นบ่
เออก็ได้อยู่งวดมันหันกันเลย
ได้หลายบ่ <laughs> เพิ่นก็เป็นคนดีดีพี่น้องยิ้มอยู่นี่ละถือทุกงวดแต่ว่าถือบ่หลายแม่นบ่ค่ะ
ได้ ก็ถือร้อยเดียวทันเดียวมันหัน
โอ
อืมร้อย้เดียว
เออพอดีละซ้ำนี่
เนี่ยมัน
ร้อยเดียวนี่พอดีพอดีกับบ้านเฮา
เออมันบ่ได้มีกันซื้อหลายเนาะมันซื้อ
เออ
จ้า
ก็บ่กล้าเสี่ยงหลายๆคือว่าล่ะเนาะ
ครับ เสียงไหลก็ยันบ่เข้าเนาะว่าจังนึงเนาะ
เออ เออ
ราศีเพิ่นดีดีเนาะ
อ่า
อืม
ราศีเพิ่นดีดีเนาะลุงเนาะ
ราศีดีตรงว่านี่เข้าอีกดิเนี่ย
งวดที่ซื้ออีกแน่ใครเนาะ
ได้ถึกอีกดิเนี่ย อืม
เอาคือว่าถือเองในไข่นอนนี่ฝันดีหรอบ่
เมื่อวานนอนยามเว้นมันฝันยามขึ้นมาฝันจำบ่ได้วะ
ฮะ
ฝันยามมาเว้นเมื่อวานนี่ฝันว่าบ้านเฮานี่คือมันเป็นบุญนี่ดิ
บ่
คนหลายหลาย
อืม
คนนำทางกันยางอยู่หลายหลายอยู่
คนมาแต่ไส
คนมาเอาบุญน่ะจะเลยมาอาศัยเขาเจ้าได้ขางัวพานะเขาเจ้ามันหอบมาพี่มาแบ่งกันอยู่เนี่ย
เอา
เออหอบก็มาแบ่งกัน ว่าผู้ใดขางัวคุ้มพุ่นละเพิ่นเอามาให้พานะ เลยมาแบ่งกันอยู่นี่ เลยว่าแบ่งมาให้น้ำในเด้อล่ะเออเจ้าสิเอาอะไรกับมาเอาพะนะแบ่งมาเลยล่ะพะนะ
อืม แม่ท้องได้น้ำเพิ่นบ่
ต้ม ได้หมายเพิ่นแบ่งมาทาย
ได้หลายบ่
ก็ได้กองนึงมาพูดนึงนั่นล่ะแต่ว่า
โอ้
เออมันแบ่งเป็นพูดเป็นพูดไว้มันบ้าง
มาแบ่งกันอยู่บ้านหลังนี้
เออ แบบนี้บ้านหลังนี้คันมี
แม่ท้องตีจังได
มี ก็มีชีตัวเดียวนั่นเลยว่าสิเอาศูนย์ใส่เลยว่าสิซื้อเลขศูนย์สี่บ้านเจ้าของอยู่
บ้านเลขที่บ้านเลขที่หลังนี้สี่ตัวเดียว
สี่ตัวเดียว
บ้านเลขที่สี่แม่นบ่ครับ
มีสี่
โอ้
อ๋อเลยแม่ท้องให้ว่าสิเอาศูนย์ใส่
อืม
อายุจักปีครับ
อายุตอนนี้หกสิบสาม
หกสิบสามบ่อ๋ออายุหกสิบสามปี
อืม
บ้านเลขที่สี่
อืม
สี่ตัวเดียว
อ่า
อืม
สี่หมู่หมู่สามเนี่ยเนาะ
สี่โมงสาม
บ้านเลขที่สี่หมู่สามเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาแบ่งอยู่ใต้ถุนบ้านนี่บ่
อืม นี่แมงอยู่นี่ล่ะ
อยู่อยู่ล่างนี่
เอออยู่ข้างล่างแบ่งนางแบ่งเออ
แบ่งอยู่ข้างล่าง กับความคิดแม่ท้องคิดว่า เลขจะเข้าหรือเลขสิออกบ้านเลขที่
แต่ นั่งว่าแต่ว่ามันก็บ่ออกโดนอย่างนี้เรามันทีเนาะ
แม่นค่ะ
อืมมันโดนอย่างนี้บ่
บ่ออกโดนแล้ว ปีที่แล้วออกที่ศูนย์บนที่ศูนย์ล่างค่ะไม่จำบ่ผิดช่วงช่วงนี้ล่ะ
อืม ว่ามันปีนี้ว่าท่านออกจากเทียอยู่
ปีนี้บ้านออก
ปีที่แล้วมันออกสี่ศูนย์สี่ข้างบนแล้วก็สี่ศูนย์ข้างล่าง
แต่ว่าเลขกันจดไว้นี่นี่ซุ่มจดไว้ว่าสิซื้อ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
โอ้ฝนตกดีเนาะฝนดีเนาะมันนี้เนาะ
แม่ท้องว่ามันมีสองประเด็นบอกค่ะ
เออ
ถ้าเลขว่าออกบ้านเลขที่คือ เลขที่เขียนไว้นี่เขา
อ่า
โอ้สิมาออกเลขที่เขียนไว้
เออ
แม่ท้องเขียนเลขไว้กับมีติ
เขียนไว้ก็นี่แหละนี่เลขว่าสิซื้อนั่น
ไหนเอามาอันเบ้าให้ฟังกันนะ
นี่แหละ
เห็นหูมาแล้วพี่น้องมืดมืดฝนตก
เอา
แม่ท้องว่ากันนะแม่ท้องว่าหนูหนูจังสิ
เขียนไว้
จังสิเบิ่งนั่น
เลขที่เขียนไว้ว่าท่านบัตรคิดว่าสิซื้อนะมีเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
สี่แปด หกห้าห้าแปด สี่ศูนย์เท่านี้ล่ะ
สี่ศูนย์นี่เป็นเลขบ้าน
โอ้
สี่ศูนย์เลขบ้าน
มีเลขอยู่ห้าคู่
เลข
อืม
อ่าเลขเขียนไว้จริงๆนี่สี่คูแต่ว่าเลขสี่ศูนย์นี่เป็นเลขบ้าน
อืม อืม เลขที่เขียนไว้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันที่ย่าสิหลอกดีบ่ลุง
อ่าลอกลอกลอกออกมาใส่ตัวหนังสือง่ายๆแม่น
จังสิง่ายเนาะเพราะว่าของแม่ท้องมันใส่ปากกาใจน้อยเขียนเดี๋ยวสิหลอก
เฮาเฮาเฮาสิ เอาเอาเมื่อน้ำบ่ได้ เฮาต้องลอกเอา
มันก็เด้อกำลังหลอกอยู่
เป็นเลขเลขความฝันเนาะครับเนาะ ความฝันก็มี แล้วก็เป็นเลขที่แม่ท้องเพิ่นได้เขียนไว้ เลขมักเพิ่นเขาง่ายๆ
ของแม่ท้องว่าก็นะคะตัวใดแน่ก่อน
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
สี่แปด
สี่แปด
หกห้า
หกห้า
ห้าแปด
ห้า
ห้าแปดสี่ศูนย์
ห้าแปดแต่ว่าสี่ศูนย์นี่เป็นเลขบ้านเนาะ
อืม
เลขบ้านเนี่ยบ้านเลขที่สี่ตัวเดียวแม่ท้องเลขตีเป็นสี่ศูนย์
อืม
สี่ศูนย์นี่หมู่สามมันปะ
หมู่สามเลย
ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีมีมีเลขสี่คู่
<laughs> ลงอันนั่นเนี่ย
อันใดอ่ะ
ลงวัดลงละ
อันเดวันที่นะ
บ่
ก็ลงให้แต่เด้เดี๋ยวต้องขอเด้อน้องที่ยาช่วยเบิ่ง
อืม
เห็นบ่ มันน่ะ
อ่าโอเค
ขาวโผดนะคะ นะคะเลขแม่ท้องมันเขียนไว้มีเลขเจ็ดหนึ่งสี่แปดหกห้ากับห้าแปด เขียนเลขไว้นะคะเพิ่นฝันว่าเข้าเจ้ามาแบ่งเนื้อให้อยู่ใต้ถุนบ้านเพิ่นนี่นะคะแต่ว่าบ้านเลขที่จริงๆบ้านเลขที่สี่ตัวเดียวนะคะสี่ตัวเดียวหมู่สามแม่ท่วงแม่ท้องก็เลยว่าสี่ตัวเดียวอาจจะเป็นสี่ศูนย์ นะคะคนได้เขียนลงอีกตัวหนึ่งคือสี่ศูนย์ สี่ศูนย์หมู่สามนะคะแต่ว่าตัวเลขเขียนไว้จริงๆนะมีเจ็ดหนึ่งสี่แปดกับหกห้ากับห้าแปดนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะเด้องวดที่ผ่านมานี่คลิปที่สองที่นนทิยาลงไปแม่ท้องซื้อเลขไว้ฝันว่าถือรางวัลที่หนึ่งมันซื้อไว้กับมีหาหนึ่งกับเจ็ดหกนะคะ
อืม
เลขก็ออกหกเจ็ดข้างบนงวดนี้ก็เป็นจังซี่นะคะ
คันให้มากมากตัวใดก็มูครับ
ที่มากที่ วันที่สี่ห้าแปดและที่ศูนย์เลย
มาหา
จ้ะ
ห้าแปดนั่นป่ะครับ
แปด
ห้าแปดและสี่ศูนย์
มักห้าแปดหลายก็มูเนาะครับเนาะ
มาหาแปดกับสี่ศูนย์
กับสี่ศูนย์
ที่ศูนย์
เรื่องใดกัน
เอา
เพิ่นว่าเพิ่นมักหา
ชัวชัวจะจะแจ้งแจ้ง
เพิ่นว่าเพิ่นมักหาแปดกับสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ มัน
ที่ศูนย์ที่หนึ่งมันอย่างที่นะ
มันมันมันบ่ค่อยเห็นนะลุง
หืม
มัน
จะแจ้งอยู่ดีล่ะ
ตัวเน้นนั่นนะ
โอ้ตัวเนี้ยจะโยกขึ้นมา
นะ งานเขียนกับมัน
มันมักหาแปดกับสี่ศูนย์
กับคนนึงใช่
ห้าแปดกับสี่ศูนย์นะครับ
อยู่ไปเลยกัน
เลขตัวเพิ่นมักเนาะครับเนาะ
มันก็มีเลขสี่คู่หาคู่แม่ท้องก็สิบ่จัดหมดทุกคู่สิ
ฮะ
ก็สิบ่ซื้อหมดทุกคู่สิ
ซื้อหมดตัวคูแต่ว่าตัวซีเมนต์แม่นบ่แม่ท้องครับ
อ่า
แม่ท้องนี่ถือซุงวดซุงวดเด้อค่ะเพิ่นก็ถือบ่หลายถือแค่ละร้อยสองร้อย
เออ ว่าจ่าคือหลาย
<laughs> บ่กล้าลงทุนหลาย
<laughs> ยันว่าถือ
อืม มันก็บ่แน่เนาะมันเป็นหนึ่งเนาะ
อืมมันจะค่อย
อาจจะจังใดจังหนึ่งย่านมันบ่มาก็
เออ
ย่านเหมือนเงินหลาย <laughs> เออย่านเหมือนเงินหลายก็
งานอยู่
ฝนกระตกเนาะ
ตะเกาอันอันอันเด็กกัน นั่นเขียวเนาะคนตายอันนะ
ค่ะ
ที่อายุคนหาที่ที่หาจ้ะมันก็ออกได้ดีคิดว่างวดนี่สิไม่ทีอยู่ดิคิดว่า
อืม
บ่ค่ะ
ใจคิดว่าเด็กตรงนี้สี่
แม่ท้องหนูถามแน่แม่ท้องเคยฝันแบบนี้บ่ฝันว่ามีคนมาปั่นเนื้อให้แล้วเลขเคยเข้าบ่
บ่ ฝันก็จำบ่ได้หัวก็อีกจำได้ยังว่านอนยังเว้นอะไรฝันได้จำได้ยังว่า
บ่ค่ะ อื ม
ปกติฝันบ่จำบ่ได้จักเที่ย
ฝันกลางเว้นฝันกลางวันนี่นะ
แล้วก็ อืม
ฝันว่าเขาเจ้าเอาเนื้อมาแบ่งกันอยู่
ที่นี่
อยู่นี่อยู่ข้างล่างนี่อยู่ใต้ถุนบ้านนี่ค่ะ เลขแม่ท้องเขียนไว้ ค่ะก็มีเจ็ดหนึ่งสี่แปด กับหกห้ากับห้าแปดแต่ว่าเลขบ้านเพิ่นน่ะเป็นบ้านเลขที่สี่นะคะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นมักศูนย์เพิ่นแล้วศูนย์ใส่แล้วเป็นสี่ศูนย์หมู่สามนะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลก็มีซ้ำนี่นะคะเลขแม่ท้องเราไปใกล้มือนนทิยาจะมาตามอีกเพื่อแม่ท้องฝันได้สามโตนะคะ เพิ่นก็เป็นคนใจดีมีน้ำใจเพิ่นก็บ่แบ่งอันแบ่งปันคือเก่านะคะเพิ่นก็บ่แพงเลขนะคะ นะคะ คนกับผู้งามผู้งามพี่น้องราศีก็ดีดีเพิ่นก็บ่ฟังเลย
เออ ยอมลงไป
เนื้อผ่าตามตาเห็นราศีดีก็ดอก
แต่มีเงินหลายล้านอยู่เนาะ
นะคะ เป็นตาถือรางวัลที่หนึ่งให้งวดว่าหันเพิ่นกับฝันว่ามันถือรางวัลที่หนึ่งมันซื้อเลขไว้ลอตเตอรี่หาหนึ่งกับเจ็ด
ว่า
ครับพี่น้องก็เอาน้ำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ท้องนะครับงวดนี้พี่น้องก็คงสิโชคดีกันอยู่คือเก่านะครับเพราะว่าเพิ่นมั่นใจนะครับเพิ่นชอบชอบหาแปดกับสี่ศูนย์นะครับเด้อ พี่น้องเอาไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับโชคลาภเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะพี่น้องเด้อดวงคนเฮาบ่ทอกันนะครับ บางครั้งบางคราวก็ อ่า มันก็ต้องอาศัยดวงของผู้อื่นนำนะครับพระเจ้าแม่ท้องเพิ่นเป็นคนดวงดีคนมีบุญ เฮาก็ลองตามเพิ่นลองเบิ่งนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ จังสิได้ตามเพิ่นอีกนะครับเพราะว่าเพิ่นก็โชคดีมาตลอดขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะครับผมจะเจ็บจะจนล่ำๆได้ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ